สัตว์เลี้ยงในสวนของฉันไม่เจอของดีๆเลยเมื่อไปสำรวจ
ไม่ทันแล้ว วิ่งอ่า
เธอจะไปไหน
ทำไมรีบไปธนาคารจัง
สวัสดีฉันต้องการโอนเงินไปบัญชีนี้
ได้ค่ะ มิสลา
รีบโอนให้ใครครับ
อ๋อ เมื่อคืน
คุณวิศลารับยาอายุวัฒนะไหม ตอนนี้มีลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
จริงไหมครับ
จริงๆ ปีนี้ฉันอายุ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ปีแล้ว
สุดยอดเลย
เธออายุเท่าไหร่ ไม่เห็นต้องกังวลเลย
ก็แพนด้าพูดว่าทุกอย่างต้องวางแผนก่อนไง
ใช่ แต่เธอนี่ ถึงเวลาวิทยาศาสตร์แล้ว ความชราภาพของมนุษย์เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าเทโลเมียร์ในเซลล์ ซึ่งเป็นลำดับ ดี เอ็น เอ ที่ซ้ำกันในปลายโครโมโซมในยูคาริโอตจะสั้นลงเมื่อเซลล์แบ่งตัว หลังจากที่เทโลเมียร์ถูกใช้จนหมดเซลล์จะไม่สามารถแบ่งตัวต่อไปได้ และผู้คนก็จะมีอายุมากขึ้น ยานั่นไม่ต้องคิด ปลอมแน่นอน
อ๋อ เหมือนเข้าใจแต่ยังงง
เกิดแก่เจ็บตาย เป็นกฎธรรมชาติครับ
เราอยู่ข้างกันตลอดนะ
ตอนแรกคิดจะซื้อสี่เม็ดแบ่งกัน
สี่เมตรฉันล่ะ
อืม ถ้าฉันพูดว่าเงินไม่พอซื้อ
เออมิสลาเร็วที่สุดเลย
พูดดาว
พูดดาว
กดติดตามให้ด้วยนะครับ